สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ สิริประกอบครับ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ปรัชญาของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นนะครับ ก็ได้มีการวิเคราะห์บริบทที่เกิดขึ้นในระดับโลกและในระดับประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริบทของ SDG นะครับ Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ บริบทของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะฮะของรัฐบาลนะฮะบริบทของวิสัยทัศน์นะฮะแล้วก็พันธกิจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เน้นการเป็นผู้นำแห่งอนาคต รวมถึงวิสัยทัศน์นะครับของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับ ดังนั้นปรัชญาของหลักสูตรเนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญกับวิสัยทัศน์ที่เราพูดกันว่าเป็นเรื่องของ competent collaboration นะครับแล้วก็ compassion for the public ครับหลักๆก็คือหมายถึงการเป็นคนที่มีความสามารถนะครับเป็นคนที่ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน แล้วก็เน้นการทุ่มเทให้กับผลประโยชน์สาธารณะครับ ค่านิยมของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เราก็ใช้คำตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับคือ MPA at CU หรือ Master of Public Administration at จุฬาลงกรณ์ University นะครับ โดยที่ตัว M นะครับก็จะตรงกับคำว่า Multidisciplinary Oriented คือเป็นหลักสูตรที่เน้นสหสาขาวิชานะครับ ตัว P ก็คือ practicality driven ก็คือเน้นการขับเคลื่อนให้สามารถที่จะนำเอาหลักสูตรเนี่ยไปใช้ในเชิงปฏิบัติการและการทำงานในชีวิตจริงได้ ตัว A คือ academic mastery คือเป็นเลิศทางวิชาการครับ เน้นในเรื่องของการทำงานวิจัยนะครับ รวมทั้งการเผยแพร่และตีพิมพ์ งานวิจัยทางวิชาการนะครับ ตัว C นะครับก็คือ citizenship promotion เน้นที่จะนะครับขับเคลื่อนสนับสนุนให้ นิสิตในหลักสูตรเนี่ย มีความเป็นพลเมืองที่ดีเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ ส่วนตัว U ก็คือ universal standard คือเป็นเรื่องของมาตรฐานสากล ก็คือเราพยายามจะขับเคลื่อนให้หลักสูตรเนี่ย นะครับเป็นหลักสูตรที่มีความเป็นมาตรฐาน และสามารถที่จะเทียบได้กับหลักสูตร MPA ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกและระดับนานาชาติได้ครับ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็คือการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนั้น ก็จะให้ความสำคัญกับองค์ความรู้ที่สามารถจะนำไปใช้ในการบริหารจัดการภาครัฐได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ องค์การและการจัดการ การบริหารทรัพยากรบุคคล นโยบายสาธารณะ และการคลังสาธารณะนะครับ ผู้ที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ก็สามารถจะองค์ความรู้เหล่านี้นะครับไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ทั้งองค์การในส่วนที่เป็นราชการ และก็องค์การที่เป็น ส่วนที่เป็นบริษัทเอกชนนะครับ รวมทั้งองค์การที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่างเช่น NGO เพราะว่าเนื่องจากว่าในทุกองค์การเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้ศาสตร์ทางด้านการบริหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบาย เรื่องของคน เรื่องของการคลัง จึงจะทำให้หน่วยงานนั้นประสบความสำเร็จได้นะครับ ศาสตร์ทางด้านการบริหารจึงมีความสำคัญในการ ทำงานในปัจจุบันมากครับ จุดเด่นของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็คือหลักสูตรเนี่ยมีการปรับปรุงนะครับให้มีความทันสมัยกับบริบทโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลาหรือที่เรารู้จักกันดีถึงคำว่า disruption นะครับ โดยที่ข้อจุดแข็งของรัฐประศาสนศาสตร์คือเป็นศาสตร์ที่มีทั้งนักวิชาการนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็นักปฏิบัติการที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ภาคประชาสังคมนะครับ ดังนั้นจุดเด่นของหลักสูตรก็คือเราพยายามที่จะให้ความสำคัญกับแนวทฤษฎี และพยายามที่จะทำเอาทฤษฎีเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติได้ ดังนั้นถ้าใครนะครับอยากที่จะเป็นนักวิชาการ อาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เป็นหลักสูตรที่สามารถจะพัฒนา ผู้เรียนให้ไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้ ในขณะเดียวกันใครที่ทำงานในหน่วยงานอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้ทางทฤษฎี ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นกว่าเดิมครับ ความแตกต่างระหว่างรัฐประศาสนศาสตร์กับการบริหารจัดการในภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมาย เป้าหมายสำคัญของหลักสูตรนี้ก็คือพยายามที่จะนะครับสร้างผู้เรียนที่ให้ความสำคัญนะฮะและทุ่มเทกับผลประโยชน์สาธารณะ เสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ เพราะว่านั่นเป็นเป้าประสงค์หลักของรัฐประศาสนศาสตร์ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับนวัตกรรม หรือคำว่า innovation นะครับ เราก็อยากจะให้ผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยสามารถที่จะร่วมในการพัฒนานวัตกรรม เพื่อสามารถจะเอานวัตกรรมดังกล่าว ไปใช้ในการแก้ปัญหาในการบริหารจัดการภาครัฐได้ครับ ผู้ที่เหมาะสมที่จะเข้าเรียนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น ก็น่าจะแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็น่าจะเป็นคนที่สนใจที่จะเข้าเรียนในแผนกอไก่นะครับ แผนกอไก่ก็จะเน้นที่จะสร้างนักวิชาการ แล้วก็คนที่จะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะเป็นแผนที่เน้นให้ทำงานวิจัยในลักษณะของวิทยานิพนธ์เพื่อแสวงหาองค์ความรู้แล้วก็สร้างองค์ความรู้ทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ในขณะที่กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มที่มาเรียนในแผนขอไข่นะครับ ซึ่งจะเปิดให้มีการเรียนการสอนในช่วงเย็นของวันธรรมดา นะครับ แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ หลักสูตรนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือปีหนึ่งจะเปิดรับ 2 รุ่นนะครับ หลักสูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาเรียนรู้เพื่อเอาความรู้เพิ่มเติม ไปพัฒนางานที่ตัวเองทำนะครับ เพื่อให้มีความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น และช่วยในการขับเคลื่อนองค์การให้บรรลุผลประโยชน์สาธารณะ ซึ่งจัดเป็นหัวใจสำคัญของรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
สำหรับหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะกำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบด้วยกันค่ะน้องกัน แบบแรกนะคะเป็นแบบที่ผู้เรียนต้องทำวิทยานิพนธ์หรือว่าแบบก ซึ่งเป็นการสอนที่มุ่งหวังในการสร้างบุคลากรค่ะ ให้มีความจัดเจนทางด้านของทฤษฎีและวิจัยนะคะ โดยทั้งผู้เรียนเนี่ยจะสามารถต่อยอดพัฒนาเป็นนักวิชาการและนักวิจัยในอนาคตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ ผู้เรียนจึงต้องเรียนเต็มเวลา พร้อมทั้งกับมีการทำวิทยานิพนธ์ประกอบด้วยค่ะ
ครับและสำหรับการเรียนการสอนอีกแผนหนึ่งนะครับก็คือแผนขอนะครับโดยจะเป็นการเน้นการนำทฤษฎีมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมครับพี่แป้งครับเช่นปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศชาติของเรารวมถึงในองค์การของเราหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ครับโดยจะเน้นให้เราเป็นผู้ปฏิบัติที่ไม่ละทิ้งหลักการและเหตุผลแล้วก็ทฤษฎีทางรัฐประศาสนศาสตร์ครับพี่แป้งครับสำหรับแผนขอนะครับจะมีการแบ่งภาครับการศึกษาเป็น2ภาคนะครับก็คือการรับเข้าภาคการศึกษาต้นนะครับจะมีการทำการเรียนการสอนในวันธรรมดานะครับนอกเวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับและภาครับเข้าภาคการศึกษาปลาย
อืม
ทำการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับโดยผู้เรียนในแผนขอเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำสารานิพนธ์นะครับเป็น ผลงานทางวิชาการด้วยครับ
นอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วนะคะน้องการหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ ยังจัดให้มีกิจกรรมพิเศษอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะและความรู้ทางด้านการบริหารด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนิสิตด้วยครับ
ไปเริ่มที่กิจกรรมแรกเลยนั่นก็คือกิจกรรมปฐมนิเทศค่ะน้องกัน
ครับ ครับแล้วก็มีการปูพื้นฐานนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในทางด้านวิชาการสำหรับผู้ที่จะเข้ามาศึกษาในหลักสูตรของเราครับพี่แป้งครับ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆจบปริญญาตรีในหลักสูตรไหนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตได้
ครับ ครับสาขาใดก็ได้ครับ ใช่ครับ
ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปค่ะ มีกิจกรรมไหว้ครูนะคะรับน้องใหม่กิจกรรมศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมภายนอกมหาวิทยาลัยที่เราไปร่วมกันทำนะครับก็คือกิจกรรมจิตอาสาสาธารณะนะครับในการร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์สร้างคุณค่าทางสังคมของเรานะครับที่ผ่านมาเราไปทำอะไรกันบ้างครับพี่แป้งครับ
ในช่วงนี้มีการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ
ใช่ครับ
พวกเราค่ะนิสิตหลักสูตรรปมก็ไปร่วมกันทำเฟสชิลค่ะน้องกัน
ครับ ครับนอกจากการทำเฟซชิลในช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมาก็ยังมีการไปกวาดลานวัดนะครับเพื่อทำจิตสาธารณะเพื่อชุมชนนะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนด้วยครับพี่แป้งครับ
นี่แหละค่ะคือภาพรวมของน้องๆที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ